เริ่มทำเป็นอันดับแรก
เออ
ก็คือปรับ decay
ครับเบสที่มันลึกเกินไปแล้วก็เอาออก
มันทำให้บางทีมันก็ไม่กว้าง
อืม
Music Arms.
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันแล้วกับ
สวัสดีครับ
Music Trick นะจ๊ะกับผมเจ Music Arm นะจ๊ะแล้ววันนี้ก็นี่เหมือนเดิมน้องกันเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับผมวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมลอยคอมากเลยแฮ่
รอคอย อ๋อโทษ
เออไม่ตกไม่ตก
ไม่ รอแห่เลยอะ
เออครับผม
ครับ
รอคอยมาแล้วเพราะว่าคราวก่อนกันได้บอกไปว่าจะสอนเพลงใหม่ที่เพิ่งคลอดออกมาเลยทีเดียวเชียว
ครับผม
ครับผมชื่อเพลงอะไรวะ
ถ้าวันนั้นฉันกอดเธอไว้ครับ
เออถามก่อนเลยก่อนที่จะเข้าเรื่องเข้าราวเพลงนี้เนี่ย แต่งขึ้นมาได้ยังไงแนวคิดมันอะไรยังไง
ลายกีตาร์หรือว่าตัวเพลงลายกีตาร์นะครับ
ลายกีตาร์ดิ เออเราคุยเรื่องกีตาร์ไม่น่าเล่นเบสนะเว้ย
<laughs> ตอนแรกว่าจะสอนดีดเบสซะหน่อย <laughs> หยอกหยอกหยอก
บ้า
ก็เพลงนี้ มันเป็นต้นความคิดมาจากเพลงปล่อยครับ เพลงปล่อยคือจะสังเกตว่าลายกีตาร์มันจะคล้ายๆกัน
อ๋อ อืม
ฮะเพลงปล่อยก็จะ คือผมก็เลยคิดว่าเพลงใหม่เนี่ยอยากให้มันเป็นอะไรที่แบบ จัดจ้านขึ้นก็เลยเลือกที่จะใช้เล่นเป็นคู่สายไปเลยก็เป็น
อืม อ่าเข้าใจ
ด้วยความที่โทนเพลงถ้าวันนั้นฉันกอดเธอไว้เนี่ยเป็นโทน minor ก็เลย เลือกใช้เป็นโน้ต มันก็ให้ความหม่นหม่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ส่วนตอนท้ายเพลงฮะตอน outro
ครับ
มันจะมี อันนี้ส่วนตัวที่ผมคิดก็คือ ตอน intro เนี่ยมันจะขึ้นมาจากโน้ตสูง
อือฮึ
แต่ตอนท้ายเพลงจะเป็น
อืม
ก็คือ
งัดขึ้น
มันเหมือนใช่ <laughs> มันเหมือนแบบเล่นกลับกันนะฮะ
<laughs> อ่าฮะอ่า
เหมือนแบบว่าเหมือนเพลงทุกอย่างเล่ามาหมดแล้วอะแล้วตอนท้ายรู้สึกว่า อยากให้ทุกอย่างมัน เหมือนคลี่คลาย
อืม
มันถูกแบบเหมือนหนังมันคลายปมอะพี่
เหมือนชักโครกกดน้ำปุ๊บน้ำเต็มปุ๊บหมุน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 จนดูดลงไปหมด
ครับผม
ทำไมผมเปรียบเทียบอย่างนั้นทำไมวะ
<laughs>
แล้วเพลงนี้ มี ตรงไหนน่าสนใจ
ส่วนใหญ่จะเป็น ambient ครับมันมีลายกีตาร์ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เป็นกีตาร์ที่เล่นคู่3ครับ
อืม
ใช่ฮะ ก็คือเล่นแค่นี้แหละแต่ว่ามันเหมือนแบบมันจะทำให้บรรยากาศของเพลงอ่ะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับ
อืมครับผมด้วยการที่เราเล่นคอร์ดคู่3เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความเป็น major minor ชัดเจนขึ้น
ใช่ครับ
แล้วมันจะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเป็นคอร์ด
ใช่
อารมณ์เหมือนเราเล่น power chord เราจะเล่น1กับ5
ฮะ
ใช่ไหมแต่พอมาเล่นเป็นสายข้างล่างปุ๊บเนี่ย1กับ5บางทีมันอาจจะเต็มไปหน่อยแข็งกระด้างไปหน่อย
ใช่ ครับ
เติมเป็น3แทนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันเหมือนได้มันได้คู่ที่กว้างด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่แบบ1 3แบบเนี้ย ก็คือมันกว้างก็เป็นรูทกับ
อ่า เป็นอีก range หนึ่ง
ใช่อีก range หนึ่งเลยอีก
อ๋อ
octave หนึ่งมันก็ให้ความรู้สึกที่แบบเพลงมันจะดูกว้างขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ถ้างั้นเอางี้กันเดี๋ยวผมให้อยากให้กันเล่นแบบช้าๆให้เพื่อนดูดีกว่า
ได้ครับ
เออ
เริ่มจาก intro นะครับ
จ้ะ
นี่ฮะอันนี้เป็นอิน
ตากูจะปิดอยู่เลย
<laughs> ลอย
<laughs> ลอยมากเลยเนี่ยอ่ะ
มันลอยมันลอย <laughs> ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มีบ้าเลยเพลงมันง่วง
<laughs> โอเค
เออ โอเค
โอเคเดี๋ยว outro ครับ
ยังไงต่อ ครับเอาโท
outro ก็จะเป็น เมื่อกี้เป็นไล่ลงแต่อันนี้เป็นไล่ขึ้นคือ outro นะ
อื
เป็นแบบนี้ฮะแต่ทั้งหมดเมื่อกี้ก็คือเป็น2รอบนะครับถ้าในเพลงครับ
ม อ่ะฮะ ครับผม
แต่ลิกก็มีแค่นี้เลย
ผม คือผมอ่ะเห็นการเล่นเล่นกีตาร์เล่นเล่นเพลงของตัวเองอ่ะผมมีความรู้สึกว่าเพลงของกันมันมีความพิเศษที่ไม่เหมือนเพลงอื่นครับ เพราะว่ามันใช้ความง่ายอยู่ในความสวยงามอ่ะผมมองแบบนั้นเออใช้ความง่ายในความสวยงามจนทำให้รู้สึกว่ามันเข้าถึงได้เร็ว
มีความ เหมือนเน้นเรื่องบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึก
อืมเป็นคนชอบบรรยากาศชอบบิวด้วยบรรยากาศใช่ไหม
ครับ
ครับ
อย่ามองผมแบบนั้นเลย
ไม่ใช่เอาคนเราจะกินข้าวก็จุดทงจุดเทียนอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้
ใช่ เป็นถ้าบรรยากาศดีมันจะทำให้เรารู้สึกได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือว่าอะไรก็ตามฮะ
อย่างพี่อย่างเงี้ยบางทีนอนอยู่บ้านไม่ค่อยชอบเลยรู้สึกอึดอัดอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วนอนใต้สะพานลอยแม่งเลยไม่มีอะไรเลย
<laughs> อันนี้ได้บรรยากาศเหมือนกัน
มันจะบรรยากาศเหมือนกันก็แล้วแต่ใครจะชอบทำไมผมชอบแบบเนี้ย ก่อนจากกัน จุดเด่นเรื่องของเอฟเฟกต์นี่คือเรื่องของอะไรนะ reverb
Reverb ครับ
อือฮึ
สิ่งแรกที่ผมจะปรับ decay ก็คือความยาวของมันก่อน ฮะ
เนี่ยความรู้เพื่อนๆก็จะได้ความรู้เรื่องของนี้ด้วย
ใช่ครับ อันนี้ถือว่าแชร์ให้เพื่อนๆฟังแล้วกันว่า
ครับผมกดไลค์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ทุย
ครับผม ว้าย <laughs> สิ่งที่ผม เริ่มทำเป็นอันดับแรกก็คือปรับ decay
ครับ
ให้ได้ความยาวที่ต้องการ
อือฮึต่อ DK คือความยาว
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนต่อมา เป็นปรับค่า depth กับ rate
อืม
ก็คือ ส่วนใหญ่ reverb ที่ผมใช้ก็จะเป็น reverb ประเภทที่มี modulation ด้วย
อือฮึครับ
ก็เลยจะมีค่า depth กับ rate
อือฮึ
ผมก็จะค่อนข้างปรับให้มัน ไม่เยอะจนเกินไป
ครับ
ความ depth ก็ไม่ต้อง แกว่งมากเอาแกว่งพอดีพอดีให้มันรู้สึกแบบ
อ่า
ค่อยๆวนค่อยๆวนอะไรเงี้ย
อ่าครับครับ
เป็นมองเป็นความรู้สึกแบบนั้น
ครับ
พอได้สองอย่างนี้ก็จะเคลียร์ สุดท้ายผมจะกลับมาเคลียร์ย่านก็คือ High Pass Low Pass เพราะว่าบางทีเวลาเราเล่น สายบนๆอย่างเงี้ยมันจะมี
อืม
reverb ที่มัน ไม่ค่อย work อะฮะ
อ่า
สำหรับผมมันเป็นเสียงแบบกุกกักกุกกักอะไรเงี้ยแล้วพอไอเสียงกุกกักมันสะท้อนอะ
เออเออ ครับ
มันรู้สึกมันกวนๆ
อ่า
ก็เลยอาจจะ cut low แล้วก็ cut high ถ้า high มันแหลมเกินไปอะไรเงี้ยก็
ครับ
จะจำกัดให้มันอยู่ในบริเวณนั้นนะฮะ
ครับผมก็คือพูดง่ายๆเหมือนประมาณว่าทุกอย่างเนี่ยเราปรับความสั้นยาวความแกว่งความอะไรของมันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาเรื่องของย่านเนี่ยคือเราต้องการสิ่งที่เราไม่ต้องการในเสียงนั้นน่ะ
เพื่อ ฮะ
เรื่องของปลายเสียงไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านแหลมและด้านเบส
ครับ
ที่เราไม่ต้องการอันไหนเบสที่มันลึกเกินไปเราก็เอาออก
เอาออก
เพราะว่ากีตาร์ของเรามันอยู่ในช่วงกลางอยู่ช่วงประมาณนั้น
ใช่ครับอยู่ในย่านความถี่ที่เราต้องการถ้าสมมุติว่ามันเต็มเกินไปบางที มันเรียกว่าไง มันทำให้บางทีมันก็ไม่กว้าง
ก็เปรียบง่ายๆเหมือนบ้านหลังนึง
ฮะ
เราเอาของไปใส่เต็มบ้านเลยแต่เราควรจะจัดระเบียบมันให้ดีแล้วบ้านเราก็จะกว้างเองแต่ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกมันแน่นเกินไปเราก็เอาของออก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็หวังว่าจะเป็นไกด์เป็นอะไรให้เพื่อนได้แบบว่าเพื่อนๆได้แบบไปฝึกไปทดลองใช้กันเพราะว่าเรื่องของการปรับ
ครับ
reverb เนี่ย ต่อให้ไม่เล่นเพลงนี้อาจจะมีไอเดียไปเล่นเพลงตัวเองมั่งหรืออะไรมั่งก็สุดแท้แต่
ใช่ครับ
นะจ๊ะยังไงก็ขอฝากด้วยครับกับวิธีการเล่นเพลงอะไรนะ
ครับผม ถ้าวันนั้นฉันกอดเธอไว้
จะแต่งชื่อยาวเลยกูก็งง โอเคนั่นแหละถ้าวันนั้นฉันกอดเธอไว้นะครับผมขอให้เพื่อนๆเนี่ยมีความสุขกับการเล่นกีตาร์นะจ๊ะกับผมกับกันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่า
<laughs> ฮะ ครับผม ครับผม ครับ
ครับสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ